ยากจน อ่าครับผม อืม
ลงแล้วแม่
อยู่กี่คนครับโยม โยมอยู่กี่คนเหรอ
อังสกล
โยมโยมอยู่กี่คนนะครับเนี่ยอยู่อยู่กี่คนเหรอ อยู่สองคนตายาย อ๋อ จะเข้ามาเลยครับ <coughs> ขับฟังนะโยมขับฟังไปเลย ฟังไปเลยครับ
ทาน
มาม่า อ่าครับไข่อะไข่อะ ไข่วางนี่ไข่วางนี่ ไข่วางนี่ ไข่วาง ขนม ขนม
มานี่ มานี่มานี่ มานี่ มานี่เลยมึงไงเร็วมานี่เลย มาเลยมาเดี๋ยวนี้
เมื่อไรมอนัดไปนั่นอีกอะ
ขนมยูโรมา
เนี่ยวันจันทร์บัดที่น่ะ
กล่อง
ฮะ
มือวันจันทร์
เมื่อวันจันทร์
เออมาเมื่อวานนี้
ขนมยูโรมากล่องหนึ่งครับ
จากแค่เนี่ยไปแค่นึงอ่ะ
อาทิตย์หนึ่งสามเที่ยวแม่พ่อใหญ่เอ้ย
อาทิตย์หนึ่งสามเที่ย
เออ
ป้า จังไหนเจ้า
ไปเพราะปันนี่
ทีละสามเที่ย
อาทิตย์หนึ่งสามเที่ยว
ถ้าว่าไปน้ำก็ท่วมเนาะ
แหม่ผักกรอสุกพอดีเลย
ครับ
สุกพอดี
แกจะไปฟอกไต
เหรอ โอ้ไต เป็นระยะเป็นระยะระยะ
ระยะสุดท้ายแล้วครับ
ระยะสุดท้ายเลยเหรอ
ครับว่า
โอ้
ฟอกจนบวมจนปูดไปครับ
เหรอ
กันเมื่อใดบ่ได้ไปฟอกที่ตาตูบัดเนี่ยครับ
น้ำ
อ๋อคือระยะสุดท้ายคือต้องต้องต้องไปฟอกตลอด
ไปบะวัดไปครับ
เหรอ
ก็มีหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยได้อยู่สองวัด
อืม
วันเว้นวันเลยครับ
เป็นระยะสุดท้าย
ระยะสุดท้ายแล้วครับชักเส้นบ้องเท่งเมื่อไหร่ครับผู้จักครับ
เหรอ
ครับ
ยังสิโยม เอาคิดว่ายังก่อนนะ
ก็คือว่าพยุงไปเรื่อยๆแหละครับ
อ๋อนี่มันมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอโยม
ครับเนี่ยตรงนี้แหละครับ
อ๋อนี่มันนี่เกี่ยวกับอะไร
ตรงนี้มัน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 ฟอกตั้งแต่
เหรอ
สี่ปีสี่ปีห้าปีขึ้นหลัง
อ๋อแล้ว มันขึ้นมาเป็นนี้เลยเหรอ
ครับ แล้วก็ไปทำเส้นใหม่ครับเขานี่ไปทำเส้นใหม่นี่ฟอกได้ ปีหนึ่งพอดีนะฟอกตัวนี้ครับ
อ๋อนี่มันเกิดมาจากไตเลยเหรอ
ครับแบบไม่ใช่เกิดจากไตครับคือเรียกว่าเราเราเราเป็นไตใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเราเราเราไปทำทำเส้นอยู่ที่โคราชนะครับ ที่ชัยภูมิเขาไม่ทำให้นะครับ ตรงนี้นะครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อนี่คือทำเส้นใช่ไหม
ทำเส้นครับ นี่เราฟอกไปฟอกมาแล้วมันก็บวมขึ้นมาเอง
อ๋อเนี่ย
ครับ
อ๋อมัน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 
แล้วมันต้องเต้น
อ๋อมันเต้นมันเต้นเหรอ
ครับมันเต้นถ้าถ้า
เหรอ
ถ้าตัวนี้มันเต้นแสดงว่าเส้นเรา ตายหรือว่าเสีย ฟอกไม่ได้
อ๋อ
เราต้องมาเจาะ
ไปห้างเที่ยวเราไปผู้เดียวนะผู้ใหญ่
คอเจาะอะไร
เหรอมันเต้นเต้นหมดเลยเหรอ
นี่เราก็ไปนอนค้าเคียง
ครับ
โอ้เต้นเต้นทุกเต้นทุกอันเลยเหรอ
ครับมันต้องเต้นทุกอันครับ
แล้วก็ไปน้ำบ่ไหวเนาะ
ถ้าถ้าถ้าเส้นเราไม่เต้นแสดงว่าเส้นเราทำใช้ไม่ได้นะครับ
เออ เหรอ
ครับต้องไปทำใหม่หรือว่าไปเจาะคอหรือว่าไปเจาะที่ขา
อันนี้มันไก่มันยังไข่อยู่
เพราะถ้าถ้าพวกนี้เต้นมันก็คือว่าเส้นยังนั่นอยู่
ไปกี่เราต้องไป
ใช้ได้
ชัยภูมิป่ะ
ครับ
อื
รถผู้เดียว
มเออเห็นแล้วเนี่ยมันเต้นจริงด้วย
อ่ามันเต้นจริง ทุก
เออ
พ่อ
วันนี้ไปเชียงข้อครับ
เหรอ
ใกล้นะแต่ก่อนก็ไป
อ๋อระยะสุดท้ายเลยเหรอ
ไป
ชัยภูมิบ้างภูเขียวบ้างนี้ครับ
ภูเขียว
ไปภูเขียวภูเขียวส่ง
ก็
อืม
มาจังข้อ
ใช้รถ
กี่จังข้อบ่ทัน
มอเตอร์ไซค์ไปอย่างเดียว
เหรอ
บางทีก็วูบ บางทีก็รถก็พาลงถนนไปอย่างนี้
อ่าเอาแม่
อ
ครับ
ื
มันมันเสี่ยงทุกอย่างครับอาจารย์
ม เหรอ
คนตอนเอาลายแล้วมันนั่นจิตตายแล้วนั่นน่ะงาน
อ้าว
น้อย
น่ะ
อย่าเจ็บปวดร้นไหมยังไงเอ้ย
อืมบ้านนี้กินอยู่
เอ
ยังมาเงี้ยเหรอ
เออ
หนาวนี่
เขาเรียกอะไรเหรอโยม
เรียกมะนาวครับ
มะมะนาวอะไรเหรอ
น้ำ
มะนาวสี
น้ำไรเม็ดหรือว่าอะไรอย่างที่มันใหญ่ มันมันไม่มีเม็ดนะครับอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราเราจะได้พันธุ์ต้องตอนเอาหรือว่าถอนตอนเอา
เหรอ
มันบ่มีไหน
อ๋อแล้วมันก็
แล้วอาจารย์จะไปไหนต่อยครับเนี่ย
ถ้าแบบ ไปแจกคนที่ยากจนอะไรโยม
นี่ละบ้านยายนิดบ้าน
ครับ
ครับไปแจก
ตาดิด
ครับผม
อะไร
ฮะ
เนี่ยกับบ้านยายนิดบ้านตาดิดนี่นะ
มันก็เข่าทั้งพุ่นแล้ว
ไม่เป็นไร
พูดแล้ว
เข่าทั้งเก่า
จ้ากลับไปอ้อมเขาทั้งนั้นล่ะ
เออก็เขา
ถ้าแบบนี้ก็อืมเป็นอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ตลอดเลยครับ จนกว่าชีวิตเราจะหาไม่อย่างนี้แหละครับ
อ๋อเหรอ
คนบ่มีไตแล้ว
แล้วไตมันก็หมดแล้วเพราะว่า
ไตเสื่อมหมดแล้ว
เหรอ
ไตเราทำงานไม่ได้นะอาจารย์วันนี้เราต้องใช้เครื่องฟอกแทนแทนไตเราไตเราต้องฟอกเลือดใช่ไหมครับ
อ่า เหรอ
มันมีหน้าที่ฟอกแค่ไต เมื่อมันทำไม่ได้เราต้องใช้เครื่องหรือว่า
อ๋อ
อย่างนี้แทนใช่ไหม
ใช
แล้วก็
่
มันอยู่กับความดันเราบ้าง หรือว่าอะไรถ้าความดันเราตกต่ำอย่างนี้เราก็ฟอกไม่ได้นะอาจารย์
อืม
เราเขาต้องเริ่มถอดเครื่องให้ ปล่อยออกมาให้
เจาะหม่องไม้ซะแล้วบัดน่ะเจาะคอซะแล้ว
แล้วแล้วเป็นแบบนี้ปวดไหมผมเนี่ย
ถ้ามันมี ทำงานบ่ได้
มันไม่ปวดครับอาจารย์
เฉยๆใช่ไหม
ครับมันไม่ช่วยมันก็จะเจ็บตั้งแต่ที่แรกตอนเขาแทงใหม่นะ
อืม
ที่เข็มนี่ไม่ใช่เข็มที่เรียกอาจารย์เข็มแทงวัวแทงควายเลยนะ
อ๋อ
แทง
เหรอ
ครับ
โอ้โห
เราดูเลยถึงรู้เลยล่ะ
อ่า
ปลายเข็มอ่ะ
เหรอ
เวลาผมฟอกมาเจ็ดปีแล้วผมก็จะหันหน้าหนีผมดูไม่ได้เลย
เขาเขาเขาแทงเข้าไปในนี้เลยเหรอ
ครับมันแทงเข้าไปตรงนี้ตรงตรงตรงนี้เส้นหนึ่งใช่ไหม แล้วก็มาแทงอีกตัวนี้ตัวสองสองเข็มนะอาจารย์
อ๋อ
ไม่ใช่เข็มเดียวเข็มหนึ่งเข้าเข็มหนึ่งออกอย่างนี้
เหรอ
ครับ
ไปทุกอาทิตย์เลยเหรอหรือว่าหมอนัด
กัน
ต้นผงชูรส
อาทิตย์หนึ่งสามครั้ง
อาทิตย์สามครั้งเลยเหรอ
มีวันจันทร์
ลกทิ่ม เลยอยู่น่ะ
วันพุธ
อ๋อ
มันหก
แล้วก็วันศุกร์ สามวันอาทิตย์หนึ่ง
คือต้นสาละ
อ่ะเดี๋ยวผมต่อดวงให้แล้วกันเนาะ
ครับ
ต้นผงชูรสยำเขาใส่ต้มใส่หยังน่ะใส่มันนัว
ครับผมต่อดวงให้โยมแล้วกันเนาะ
ขอบคุณอะไรครับอาจารย์
ครับผมเป็นค่าน้ำมันเนาะ
ครับครับครับ
โอเคนะครับมีความสุขนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับผมครับผมอันนี้จะได้ประหยัดเนาะ
ครับ
ครับผม <laughs> โชคดีครับโชคดีครับครับผมครับผมครับ
ครับอาจารย์ครับ
ไปต่อครับ
ไตนี่อันตรายเหมือนกันนะ
แต่ระยะสุดท้าย ต้องฟอกอยู่ตลอด
ต้องไม่ฟอก
คน ครับเราก็ได้มาแจกทาน ให้กับญาติโยมแต่ละหลังแต่ละหลังนะครับ คนที่ยากจนนะครับ อของที่ญาติโยมได้บริจาคมาก็เราก็ได้แจกถึงมือนะครับ กับญาติโยมที่ยากจนนะครับทุกหลังคาเรือนนะครับทีนี้เราแจกมานะครับ นี่เราเราจะไปเจอกันหลังต่อไปครับ หลังนี้เราก็ขอ จบทริปไปเพียงเท่านี้นะครับ ครับขอจำเริญพรครับ เออ ไปให้ผู้ใหญ่ทานบ้าง